แซ่บบ่ <laughs> มามัม โอ้โห
ให้พี่กินหน่อย
เอาขอพี่ พี่ขอหน่อย หมดยัง
ยัง
โบเบละ
ไม่ค่อยมี แล้วยายไปซื้อให้
มัมมัม มัม เอาที่ละนั่น เหลืออันเดียวนั่นอยู่ในถ้วยนั่น เอายายมองหากับพี่ พี่แย่งเอาอันนึงเมื่อกี้ หวง
สตรอเบอรี่
โอ้โหย แซ่บบ่ แซ่บบ่ ว้าย น้องมัมมัมอะไรคะ อ่ะ น้องนั่งลงค่ะ น้องนั่งลง มัมมัม มัมตอรี่เหรอคะ กินเลย แม่ไม่กิน แม่ไม่เอา Sit down Sit down.
Take a sit down.
Take a sit down พี่บอก โอเค เก่งจังเลย กินอะไรเนาะ แบ่งน้อง แชร์น้องด้วย ไพลินนั่งลงดีๆ
รักน้อง ค่อยดูรวยแม่คุยกับด็อกเตอร์ก่อน
มามัม แซ่บบ่
อร่อยมากๆ
อ๋อ แซ่บบ่ อ๋อ แซ่บเนาะ